ถ้าไม่ส่งแสดงว่านั้นป่วย
<laughs>
โสดแล้วเดี๋ยวหาคู่ให้
สรุปว่าดูทีวีหรือหลับ
ค่ะ
<laughs>
กำลังทำนะจำไม่ได้ด้วย ส่งสวัสดีวันพฤหัสไปถึงเพื่อนๆ Happy Thursday ดอกไม้
ย่าเอามาจากไหนอ่ะ
บอกว่าก็เอามาจากเพื่อนๆส่งกันไปส่งกันมาเนี่ย เก้าวิธีทำดีง่ายๆ วันพฤหัสเป็นสีส้ม
อืม อืม
ตื่นเช้าคิดบวก ยิ้มแย้มแจ่มใส รู้จักทักทาย มีน้ำใจกับผู้อื่น แล้วก็ฝึกจิตให้สงบ ประมาณสามโมงครึ่ง
อืมอืมอืม
จะส่งอะไรที่ดีๆ สวยๆ งามๆ ไปให้เพื่อนๆ มีความสุข ทำทุกวัน ถ้าไม่ส่งแสดงว่านั้นป่วย
<laughs> จุกอี
เนี่ย
จุกอี
ส่ง ส่งไปวันนี้เขาวันเกิด
<laughs> อันนี้หน้าย่าเนี่ย ทำยังไงอ่ะ
มีคนก็ทำให้ <laughs> ทำไม่เป็น ชมรมลพบุรีสัมพันธ์ ทุกทีจะต้องเจอกันทุกเดือน ก็มีสังสรรค์ไปทำบุญแล้วก็เที่ยว นะ
เกิดขึ้นจากอะไรแบบ
จากลูกเสือชาวบ้าน เมื่อก่อนมีเจ็ดแปดคนเท่านั้น ตอนนี้มีถึงห้าสิบกว่าคน เวลาไปสังสรรค์เนี่ยต้องให้ไปเป็นคู่ไปเดี่ยวไม่ได้
เอาแล้วอย่างนี้คนโสดทำยังไงอ่ะ
คนโสดก็โสด แล้วเดี๋ยวหาคู่ให้ <laughs> อ้าวจริงๆ เนี่ย
ชมรมหาคู่เหรอ
คนคน เนี่ยโสด
อืม
ก็หาคู่ให้ตอนนี้ไม่โสดแล้ว <laughs> ชมรมนี้มีความสุขมากเลย สบายๆ ไปพบปะ เป็นชมรมที่อบอุ่นมาก แต่ช่วงโควิด สองสาม ปีเนี่ยไม่เจอกันแล้วก็คิดถึงกัน ส่งไลน์คุยกัน
มีไลน์กลุ่มไหม
มี มี สำคัญมากเลย เราต้องคุยกัน เนี่ยเนี่ยสมาชิกกลุ่ม เขาก็ส่งมา ย่าก็ส่งไป
อืม
ทุกวัน
กินอะไรอ่ะ
เวเฟอร์
หมดแล้วเหรอ
เวเฟอร์ชาเขียว
วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจไหมอ่ะ
อืม กำลังจะเปิดอ่านเนี่ย
เจอตัวแล้วย่ากินข้าวเที่ยงได้แล้วเที่ยงแล้ว
ย่าย่าทานเที่ยงสิบห้า
สิบห้า
เกือบเกือบเที่ยงครึ่งนะ
ทำไมกินช้าจังอ่ะ
ก็ทานข้าวสายก็อิ่ม
อืม
อิ่มแล้วทานไม่ค่อยได้
อืม
ลูกๆทานกันไปก่อน มันจึงอิ่มอยู่เดี๋ยวประมาณนั้น
อืม เที่ยงครึ่งนะ โอเค
A few moments later.
เที่ยงครึ่งแล้วย่า ไหนว่าจะกินข้าวไง
ไม่ ไม่ ไม่มีอ่ะหาดูไม่มีส่งไปที่ไหน
ลืม
อ้าว
เดี๋ยวไปส่งให้นะ
แล้วให้หา ย่านั่งหาจะไปกินข้าวเนี่ยความไม่ส่งมาให้ย่าจะดูก่อนแล้วจะเข้าไปทานข้าว
ยังไม่ได้ส่งเลย
เนี่ยส่งที่ว่าขอบคุณแฟนคลับให้น้ำส้มมานะ
อยู่ใน TikTok ไง
ตรงไหนเราเปิดไม่ได้อยากดูว่า ส่งหน่อยสิ
ได้เปิดในนี้เลยไหม
ทานข้าว
ทานข้าวทานข้าว
แล้วเปิด เปิดดูที่ TikTok เหรออันเนี้ย่
ใช
โอเค ไปได้
ย่า กำมือทำอะไรล่ะ
บริหารมือขยำเนี่ย
กินข้าวยัง
อย่างหรอก
อ้าว
อ้าวคุณปู่ทานข้าว
ทานแล้ว ย่า สามทุ่มครึ่งแล้วยังไม่นอนเหรอ
ย่านอนสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ทำไมนอนดึกอ่ะ
ก็หลับไปด้วยดูทีวีไปด้วย
สรุปว่าดูทีวีหรือหลับ
หลับ
<laughs> แล้วก็เปิดทีวีไว้อะนะ อืม
แล้วหลับจริงๆก็ห้าทุ่มไปแล้วนอนยาวเลย
อืม
ไปตื่นนะหกโมงเช้าเป็นกิจวัตรประจำวันของย่า ทุกๆวัน ออกออกกำลังกายด้วย นิดๆหน่อยๆก็ยังดีออกกำลังกายขาออกกำลังกายมือ
ง่วงแล้ว มานอน
หมดในรอบหนึ่งวัน Sweet Dream ไม่ใช่ Good Night ฝรั่งได้ยินบอก Good Night <laughs>
บายบายฝันดีครับ
หลับแล้ว